ไม่อยากให้หยุดเลยค่ะ หายปวดหัวได้ด้วยค่ะ
Well train มาอย่างดีมากๆค่ะหยุดเลย
อยากให้พี่เขาทำตลอดไป สวัสดีค่ะชื่อนานะคะ
สวัสดีค่ะ แนนนะคะ
เราสองคนนะคะมาจากเพจทำไงให้สวยขึ้น by Butterfly Twins ค่ะหรือว่าช่อง
By Butterfly Twins ค่ะ
YouTube นะคะ Butterfly Twins ค่ะ วันนี้พี่แนนพามาที่ไหน
ที่นี่เลยค่ะทุกคน The ZinS นะคะ Skin and Body นะคะ ต่อไปนะคะที่ชอบอีกตัวก็คือเป็นการนวด ออฟฟิศซินโดรม ต่อไปนะคะที่ชอบอีกตัวก็คือเป็นการนวดออฟฟิศซินโดรมเชื่อว่าหลายๆคนเป็นแนนกับนาถึงแม้ไม่ได้ทำงานที่ออฟฟิศนะคะแต่ว่าการที่เราเล่นมือถือทุกวันทุกวันเนี่ยเราร้าวไปตั้งแต่
อืม
คอเนี่ยยันไปถึงนิ้วเลยค่ะ
ใช่ใช่
แล้วที่นี่พี่ๆแต่ละคนคือนวดเก่งมากๆเหมือนแบบได้รับการ well train มาอย่างดีมากๆค่ะคือลูดแต่ละจุดอะรู้สึกผ่อนคลายหายตึงไปเลย
ใช่ใช่ไม่อยากให้หยุดเลยค่ะ
ชอบไหม <laughs> อยากให้หยุดเลย
อยากให้พี่เขาทำตลอดไปนะคะ ก็คือไล่มาแล้วก็ทำให้เรารู้สึกคลายความตึงนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเล่นมือถือเยอะๆใช่ไหมคะร้าวตั้งแต่คอค่ะ ไปยังเนี่ยข้างหลังแผ่นหลังและมือชาเลยอะค่ะ
ใช่
และพี่เขานวดไล่มาหมดเลยอะค่ะ
ใช่
จริงๆอยากให้พี่เขานวดเราไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
คือแบบคลายไปทั้งตัวเลยค่ะพอเสร็จแล้วรู้สึกแบบโอ้ขอบคุณมากๆจริง
ใช่ใครเล่นมือถือเยอะๆนะคะ หรือว่าใครที่ทำงานนั่งหลังขดหลังแข็งที่ออฟฟิศนะคะคุณต้องมาเพราะว่ามันจะช่วยผ่อนคลายตัวเองด้วยและทำให้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ
ๆค่ะ อืม อืม
หายปวดหัวได้ด้วยค่ะ
ว้าว
อืมแล้วใครที่อยากตามเรามานะคะที่นี่คือที่ไหนค่ะ The ZinS นะคะมีอยู่สองสาขานะคะ ถ้าใครใกล้ที่นวมินทร์นะคะ ก็ไปที่ Max Value นวมินทร์ได้เลยค่ะ
ของแนนใกล้รามคำแหงนะคะก็มาที่รามคำแหงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ค่ะมีที่จอดรถสะดวกสบายทั้งสองที่เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ตามมากันนะคะ